สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียาครับ วันนี้อากาศหนาวอุณหภูมิลดลงเยอะมากนะครับ อากาศเย็น แต่ไงก็ตามนะครับ พวกเราก็ถือว่ายังโชคดีนะครับ คนภาคอื่นๆ โชคดีกว่าพี่น้องชาวใต้ชาว หลายจังหวัดนะครับ ที่หนักมากที่สุดก็คือชาวสงขลาหาดใหญ่ ช่วงนี้นะครับ ประสบภัยอุทกภัยเนี่ยหนักหนามาก รุนแรงเขาบอกว่าในรอบหลายทศวรรษ ในรอบหลายสิบปีนะครับที่ น้ำท่วมหนักขนาดนี้นะครับนานตั้งแต่สึนามิมาเนี่ยภัยครั้งนี้รุนแรง ใกล้เคียงกับภัยที่เกิดขึ้นจากสึนามิด้วย มีการสูญเสียทั้งทรัพย์สิน รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะครับบ้านเรือน ไม่ต้องพูดถึงครับเสียหายมากมายแล้วก็มีผู้สูญเสียชีวิต <coughs> ในขณะนี้ก็ ยังไม่ ยังไม่สามารถที่จะประเมินได้เนื่องจากว่าน้ำยังไม่ลดนะครับบางในจุดบางจุดก็ยังไม่ลด ที่ ได้พบแล้วก็หลายหลายรายนะครับก็ต้องแสดงความเสียใจ นะกับพี่น้องชาวใต้นะครับนะก็ให้กำลังใจสำหรับครอบครัวทุกคนนะครับสมาชิกทุกท่านที่ยัง ต้องสู้ต่อไปนะครับขอให้กำลังใจ แล้วก็ฝากขอบคุณนะครับอาสาสมัครทุกหน่วย ทุกภาคส่วนนะครับทั้งเอกชน ทั้งอาสาสมัครส่วนตัวจิตอาสาส่วนตัวนะครับที่ไปโดยไม่มีการ ค่าจ้างรางวัลนะครับที่เห็นเพื่อนมนุษย์เดือดร้อนก็ มุ่งหน้าไปช่วย ด้วยความเต็มใจนะครับ รวมทั้งหลายๆภาคส่วนทั้งพรรคการเมืองทั้งข้าราชการนะครับทั้งหน่วยงานราชการรัฐบาล ถึงแม้จะช้าก็ต้องก็ยังดีนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลย นะครับสิ่งนี้ที่เกิดขึ้น น้ำใจของคนไทยเนี่ยไม่เคยเหือดแห้ง นะครับถ้าหากว่าที่มีคำพูดไว้เสมอว่า ยามศึกเรารบยามสงบเราทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาของคนไทยนะนะอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลยเรื่องเรื่องปกติ ในภาวะปกติเนี่ยอาจจะมีความแตกแตกแยกนะครับความเห็นต่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีภาวะความเดือดร้อนนะเกิดจากภัยธรรมชาติหรืออะไรก็ตาม นะความรักและความสามัคคีคนไทยก็จะเกิดขึ้น นะจะลืมเรื่องราวต่างๆแล้วก็หันหน้ามาร่วมมือกันช่วยเหลือกัน ครั้งนี้ก็เช่นกัน ในเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ ไม่แปลกใจเลยนะครับทั้งพรรคการเมืองทั้งข้าราชการทั้งอะไรต่างๆโอ้โหต่างคนก็บางคนก็ลงไปสร้างภาพ บางคนก็ไปเพื่อสร้างภาพไปแล้วก็ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ไป เขาบอกว่าข้อสังเกตดูง่ายๆว่า คนที่เขาตั้งใจที่ไปช่วยจริงๆเนี่ยเขาไม่มีเวลาจะให้เพื่อนมาถ่ายภาพสร้างภาพหรอก เขาก็ต้องมุ่งหน้าที่จะช่วยเหลือ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็ต้องรีบช่วย มันเป็นความเร่งด่วน เห็นภาพบรรยายแต่ละอย่างแล้วก็น่าน่าน่าเห็นใจ มี หน่วยกู้ภัยพูดถึงเรื่องเข้าไปช่วยคน ที่ตากับยายนะครับที่โอ้โหนะครับถือว่าโชคดีนะครับที่หน่วยกู้ภัยเข้าไปถึง นะเข้าไปถึงช่วยมาก็ ทีนี้มันก็ขาดขาดเรื่องการประสานงาน ออกจากที่ตรงนั้นได้แล้วไม่รู้จะส่งไปไหนเพราะว่าไม่มีการประสานงานบริหารบัญชา ฝ่ายบริหารนะพื้นที่ เขาเรียกว่าผู้อำนวยการสถานการณ์นะมันไม่มีไม่มี unity ก็สร้างความเดือดร้อน อืมตรงเนี้ยนะครับก็ต้องฝากความเห็นใจ นะครับทั้งผู้ไปช่วยแล้วก็ผู้ที่ประสบภัยด้วย ทีนี้มันมีข่าวดีมันมีเรื่องราวที่ คนมีน้ำใจยังไงก็ต้อง นะไม่ปล่อยให้สถานการณ์นี้มันผ่านไปเฉย โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ และก็ตัวน้องต้นข้าวเอง ผมเชื่อว่าทั้งผู้อำนวยการนะครับทั้งคณะครูบาอาจารย์ ก็มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวใต้ ก็เลยมีโครงการนะ โครงการ นะจะทำคอนเสิร์ตนะครับเพื่อระดมทุน เพื่อมนุษยธรรมตรงนี้โอ้โหสุดยอดมากนะครับนะโครงการที่ว่า โครงการ นะกาญจนา กาญจนาทานน้ำใจ นะสู่ สาธารณภัยเยียวยาสาธารณภัยสู่ภาคภาคใต้ นะเอาอ่านชื่อผิดซะละ โครงการกาญจนาทานน้ำใจ นะเพื่อที่จะไปช่วยนะ เยียวยานะครับผู้ประสบภัยชาวภาคใต้เนี่ย นะทางผู้บริหารแล้วก็คณะครูอาจารย์นะครับเขาก็ได้ นะครับเขาได้จะตั้งกำหนดการระดมทุนขึ้น โดยเป็นมินิคอนเสิร์ตนะครับของน้องต้นข้าวสุปรียา จัดขึ้นที่สนามหญ้าหน้าของโรงเรียนกาญจนาภิเษก กาญจนานุเคราะห์ไม่ใช่กาญจนาภิเษกกาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรี คืนนี้เลยนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยคือวันนี้แหละ นะวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยวันนี้เลยเป็นการเร่งด่วนนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรก็ต้องด่วน นะที่จัดขึ้นโดยใช้ นะสนามโรงเรียนกาญจนาการจนานุเคราะห์แล้วก็ศิลปินก็เอาศิลปินของ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นั่นแหละนะครับเป็นขวัญใจพวกเราอยู่แล้วนะครับแล้วก็พ่อพ่อแม่หลายคนก็คงแน่นอนแหละ น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม แล้วก็วงดนตรีของกาญจนานุเคราะห์เขาก็ทำมานานนะครับวงคารามายเนี่ย ของอาจารย์นิวเนี่ย นะคืนนี้นะครับก็จะ เป็นการที่เป็นศูนย์กลางเพื่อให้พวกเรา คนที่มี กำลังพอนะครับที่จะช่วยสนับสนุนกันนะครับสามารถช่วยสนับสนุนได้คนที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็เชิญ ไปในสถานที่จัดงานเลย นะครับที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ ไปได้นะครับถ้าแถวที่อยู่ใกล้ๆก็ไปได้ทีนี้คนที่อยู่ไกลๆอยากจะช่วย อยากจะร่วมในการร่วมบริจาคนะช่วยเยียวยา ไปในโครงการนี้นะครับสามารถทำได้นะเนี่ยผมจดหมายเลขบัญชีมาแล้ว นะเป็นธนาคารเลขบัญชีของธนาคารกสิกรไทย นะของกสิกรไทยนะครับ สามารถร่วมบริจาคได้นะครับหมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง แปด แปด นะติดต่อได้เลยนะครับสามารถบริจาคได้นะครับธนาคารกสิกรไทยบัญชี การจนาทานน้ำใจนะครับ ของธนาคารกสิกรไทยหมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง แปด แปด อันนี้ก็ สามารถนะร่วมบริจาคได้นะครับคืนนี้เลยนะครับ นะเมื่อเรียบร้อยแล้วก็ ทราบว่านะครับทางคณะทางโรงเรียนนะครับทางผู้จัดเขาจะไม่หักแม้แต่บาทเดียว นะไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับร่วมบริจาคทั้งหมดนะครับเงินก็จะลงไป ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้เยียวยา นะบรรเทาสาธารณภัยที่เกิดจากน้ำท่วมที่ภาคใต้นะเท่านั้นนะไม่ได้ออกแปลนอื่นเลย นะค่านักร้องค่าดนตรีค่าไฟค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่าจัดงานเนี่ยบริหารจัดการเขาจะไม่หักแม้แต่บาทเดียว นะตรงนี้นะครับพวกเราก็ได้ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะครับที่ คนที่อยู่ใกล้ก็ไปบริจาคในสถานที่ได้เลยในสถานที่จัดงานได้เลยคนที่อยู่ไกลๆก็ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย นะที่ผมได้ นะอ่านหมายเลขบัญชีไปเมื่อกี้ นะแล้วก็ถ้ายังไงก็เปิดดูใน โลกโซเชียลนะครับในโซเชียลได้หลายแพลตฟอร์มนะครับก็จะมีหมายเลขนะก็พิมพ์เข้าไปนะครับหมายเลขบัญชีทานน้ำใจ ทานน้ำกาญจนาทานน้ำใจ นะ แล้วก็สามารถบริจาคได้เลย อันนี้เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องน้ำใจ นี่แหละครับคือต้นข้าวสุปรียามีโอกาสให้ให้ได้หมดเลย ถึงแม้ว่าจะมีดราม่าอะไรมากมายนะครับมีคนทั้ง โอ้โหสารพัดคนนะครับที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์จากน้อง นะคนที่ได้ผลประโยชน์ก็ดีคนที่ไม่คนที่ไม่ได้ผลประโยชน์ก็หาเรื่องหาเรา นะก็เป็นเรื่องธรรมดาส่วนตัวน้องเองนะครับเป็นคนที่ พร้อมที่จะให้ทุกโอกาส น้องทำทุกอย่างเต็มความสามารถพวกเราก็เห็น นะตรงนี้นะครับพวกเราอย่าลืมนะครับช่วยกันนะครับสนับสนุนกิจกรรมดีๆนี้ นะเพื่อที่จะได้ช่วยเยียวยา นะร่วมทำบุญกับน้องต้นข้าวน้องต้นข้าวจะได้มีพลังนะครับมีพลังในการที่จะสร้างสมความดีต่อๆไป นะก็ต้องขอบขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะคณะครูบาอาจารย์นะที่เล็งเห็น เล็งเห็นนะครับความเดือดร้อนของพี่น้องร่วมชาติไทย พี่น้องชาวใต้ ไม่ใช่เฉพาะที่สงขลานะเดือดร้อนกันโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับน้ำท่วมครั้งนี้นะครับเขาบอกว่าในรอบยี่หลายประมาณยี่สิบห้าปี นะหลายปีทีเดียวน้ำไม่เคยมาอย่างเงี้ยนะมาเยอะมาก นะแล้วก็มาแบบรวดเร็วด้วยนะครับจนกระทั่งหนีออกจากบ้านไม่ได้ นะมีหลายครอบครัวที่ต้องลอยคออยู่นะครับไปพอไปชนเพดานมันไปไม่รอดไปไม่ได้หาทางออกไม่ได้ นะก็ต้องสูญเสียชีวิตเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณทีมงานทุกคนที่ทำโครงการนี้ขึ้นมา ขอบคุณผู้เสียสละทุกคนนะครับขอบคุณนะครับทีมงาน นะผู้จิตอาสาทุกหน่วยงานนะครับที่ลงไปช่วยแล้ว ขอบคุณทุกคนที่จะร่วมกันบริจาคนะสมทบกับโครงการกาญจนาทานน้ำใจครั้งนี้ด้วย นะตัวผมเองก็จะโอนไปนะครับหลังจากจบคลิปนี้ก็จะโอนไปทันที นะขอบคุณทุกคนครับสำหรับทุกท่านที่ นะติดตามนะครับชมคลิปจนจบนะครับขอบคุณทุกคนเลยเดี๋ยวก่อนจะไปขออ่านเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขบัญชีกาญจนาทานน้ำใจนะครับธนาคารกสิกรไทย หมายเลขศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง แปด แปด นะครับนะขอบคุณทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ